สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ มื้อนี้เขาเจ้าฉีดยาอยู่ข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะก็เอาลูกกระต่ายเข้ามาในบ้าน เพิ่นก็สิบ่เพิ่นก็อยู่ไผอยู่มันล่ะพี่น้องเพิ่นบ่รบกวนกันเบิ่งเด้อสิให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ อันนี้แม่ลูกเอโลนา อันนี้ให้เพิ่นอยู่ในขอบเขตซ้ำนี้เพิ่นก็อยู่ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเพราะว่าสอนเพิ่นหน่อยว่าให้เพิ่นออกไปทางไหนเพิ่นก็อยู่จังซี่ล่ะค่ะ นี่ เอโลนาให้ลูกกินนมด้วยเหรอลูก ใช่ไหมคะ อันส่วนตัวนี้ก็สินั่งเฮ็ดเอดเปดอยู่ไปแล้วพี่น้องคันเฮาปูไว้หม้องใดเพิ่นก็อยู่หม้องหั้นล่ะค่ะ เห็นบ่ค่ะ อันทางนี้ก็สิ นี่ ให้เบิ่งตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ให้เพิ่นนั่งอยู่นี่ผู้เดียว เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวล่ะค่ะ อันนี้หมู่น้อยๆเพิ่นก็สิอยู่แต่ส่วนของเพิ่นดอกพี่น้องเพิ่นก็บ่ข้ามเขตดอก สิมีข้ามเขตกับตัวนี้ล่ะเพิ่นมึนนี่นี่ อันนั้น
ไปทางใดล่ะห่วยกูละวน
แน่ โอ้ย
มา
นี่ค่ะ
แลบีเสย
เพิ่นก็อยู่ของเพิ่นนั่งตองมองแต่แมงให้อยู่
อีดำ
เฉพาะเขตเพิ่น อันนี้กลุ่มนี่ก็3 เดือนกว่าเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตัวน้อยๆน่ะเพิ่นก็มาป้วนเปี้ยนนำเขาซื่อๆดอก
ไปหาลูก
อีกกลุ่มนั่นเดือนกว่าพี่น้องเกือบเข้า2 เดือนแล้วจ้ะ นี่กลุ่มนี้
ไปนี่หาลูกมึง
เพิ่นก็สิอยู่เฉพาะในศาสตร์เพิ่นแล้วเพิ่นก็บ่ออกไปไสดอกอย่าออกไปเด้ออย่าออกไปเด้อ อย่าออกไปเด้อ
ไปแม่ดำไปหาลูกมึงหาแม่
นี่
ไป
หมู่นี้เพิ่นก็สิอยู่แต่ส่วนของเพิ่นเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ใส่เพิ่นอยู่จุดของเพิ่นเพิ่นก็สิอยู่กับลูกเพิ่นพี่น้อง ให้เพิ่นนอนอยู่จุดของเพิ่น นี่
แล่นวนแม่มึงอยู่นี่
แม่ว่าบ่ให้ขอบเขตหนีขอบเขตเพิ่นก็บ่หนีเด้พี่น้องเพิ่นก็อยู่ของเพิ่น
ไปไส
อายายายอายายาย อันนี้เพิ่นก็อยู่ส่วนของเพิ่นดอกนี่ ก็นอนอยู่ไผอยู่มัน
อีวัน
เขาฉีดยา
มากวนเขานะ
นี่กลุ่มน้อยๆนี่ก็ปูผ้าให้เพิ่นอยู่พี่น้อง สิมีตัวเดียวแล้วแล่นอุบอุ้ยอุบอุ้ยหนีจากหมู่นั่น นี่ นอกนั้นเขาก็บ่ไปดอก พุ่นตัวน้อยพุ่น อันนั้นบ่ฮู้จักความหยังดอกนั้น หมู่นี้ให้อยู่เพิ่นก็อยู่ในศาสตร์ พวกนั้นเพิ่นก็อยู่ศาสตร์ของเพิ่นพี่น้อง เพิ่นบ่ไปมั่วตัวกับไผดอกนั้น
ไปมันก็บ่ออกวน
ตัวนี้ปูซ้ำนี่ให้เพิ่นอยู่ในนี่เพิ่นก็อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เพิ่นสิบ่ออกไปไสดอก ฮู้จักความอยู่ หนูจะคว่ำอยู่
ไปแม่
เนี่ยเอโรนาแม่บ่ไปใส่เลย เอโรนาเก่งจังเลยลูกเอโรนาไม่ไปไหนค่ะ เอโรนาจะอยู่แบบนี้ ให้อยู่แค่นี้เอโรนาก็อยู่แค่นี้ แต่สามตัวอ้วนๆนะวิ่งจูนจ้านไปเลย อันนี้เพิ่นห่วงลูกเพิ่นพี่น้องเพิ่นมาไปใส่
มันบ่ไปใส่ชุดเสื้อ
เอาฟอยล์มาตีมันนี่ไหม ตัวใดมึนก็ตีมันพี่น้อง สอนเพิ่นให้เพิ่นอยู่กับหม่อง มาให้เพิ่นมึน นี่ค่ะเอโรนากับลูกๆไหนดูสิดูสิ หันหน้ามาสิลูกทำไมต้องหันตูดล่ะลูกหันหน้ามาสิคะ อย่าไปกินนมเขา อย่าไปกินนมเขา ไอ้อ้วนมาแล้วไอ้อ้วนมาแล้ว อ้วนน้อยมาแล้วคุณพี่น้อง อันมูคุณจุนจานยี่หลี กระต่ายเอ็นดีเพิ่นสอนได้เด้อพี่น้องเพิ่นสอนง่ายง่าย ฮอลแลนด์ลอบสอนบ่ใครได้ดอกมึนพุ่นอ่ะ เพิ่นเป็นกระต่ายขี้อ่อน เอเลน่านี่น่ารัก กระต่ายตัวนี้น่ะตะกี้มีอยู่เก้าตัว หลุดปากหมามาตัวเดียวพี่น้อง นอกนั้นตายหมด ปุ่นยายหมายยากนำกระต่ายตัวเดียวที่มันออกนอกขอบเขตพี่น้อง ก็เลยสิต้อง จ้างแม่บ้านมาเลี้ยงกระต่าย พุ่นน่ะ เราอยากนำกระต่ายตัวเดียวมันออกขอบเขตพี่น้องมันบ่อยู่ในศาสตร์ ต้องสอนมัน
อ่าควรย่อมมึงดอกเว้ย
เราไล่กระต่ายพี่น้อง พาไปเบิ่ง
มันหนามันหนาเด้อเลยนะมันคือย่านกูดีแท้
บ่อยู่นำลูก สิมักออกนอกขอบเขต ค่ะ เพิ่นมึน ไปแม่ไปหาลูกแม่ลูก
เออแปลกประหลาดเว้ย นั่น
หมู่เขาบ่ออกจากขอบเขตมันออกจากขอบเขต ไปเถอะแม่ไปเถอะแม่ มันเบื่อลูกเบื่อเต้ามันบ่ฮะ
อยากเขากินนมติ
เออมันย่านเขากินนมมัน วันนี้มันก็อยู่แต่เพิ่นล่ะมีทุกทุยตัวเดียวนี่ล่ะ
เออน่ะ
ทุกทุยตัวเดียวนี่ล่ะนั่น
เฮ้ย
กวนโมกวนพวก มันย้ายแล้วลูกก็กระต่ายพี่น้อง ย่านลูกกินนมก็เลยบ่อยู่นำเขา พี่เอียมา
มันคนอยู่นี่นะมันบ่ออกไปทางใดเลยนี่ โอ้ยไปเก็บสวนอยู่
หันหน้าเบิ่งยังไง หันหน้าเบิ่ง
ไป มา
กระต่ายมื้อนี้เพิ่นสิลึงคนเด้อพี่น้อง สิบ่ไปไสเพิ่นสิลึงคนพุ่นน่ะคันเห็นแม่มาแล่นบึ้มๆมาโลด นั่น
เก็บพุ่มอยู่
เพิ่นลึงคน
เออเด็กเล็กน้อยมันนี่มันหูจะคว่ำเหรอ
มันหูจะความบ่ไปไส มึนแต่อีเดียว หมดกลุ่มเลย มึนอยู่ตัวเดียวมื้อนี้ก็นอนหูจะความเด้อพี่น้อง
โอ้มันเป็น
นั่งก็เจ้ากระแจอยู่เบิ่งเพิ่นมาหาแม่ ก็เจ้ากระแจอยู่ หนูน่ารักไหมเอ่ย หนูน่ารักไหมคะ หนูน่ารักไหมเอ่ย เอ้ย <coughs> ขามไปข้าขามมานั่น ขามมาสงสัยไปหาน้อง ไปหาน้อง มันสิเหี่ยวใส่ผมได้ยังไงไรมันหรอก แม่นคุยขี้อยู่ นั่น
อีมันออกมันก็บ่ออก เอ้ามันรัดมือนั่น จับมันออก
จำไปขังหล่นมึนเอาไม่ขังไว้ผู้เดียวเลย
เนี่ย
พี่น้องยายไหม
ที่เดียวไปขังนี่แหละ
แล้วไล่กระต่ายมันบ่ให้ลูกกินนม เอาไปขังไว้ผู้เดียวเลยลูกมันยานมได้แล้วมันใหญ่แล้ว
นั่นมาจับให้แน่
<laughs> จับไปเลย จับรถ
จับเป็นตัวมันแล่นอ้อมอยู่นั่นน่ะมันจับมันได้
<laughs> มีกระต่ายตัวเดียวมันมึน ตัวอื่นก็เจ้ากับบ่มึนเด้อพี่น้องเบิ่งเฉยเบิ่งตัวนี้ตัวนี้ อยู่เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวนั่งต้องมองอยู่นั่นบ่ให้ไปไสก็บ่ไปแน่มาแต่ทางไหนนี่
อุ้ย อุ้ยมาจะใส่อุ้ยอุ้
<laughs> อันนี้มันมึนทุนอ่ะ อันหูโตก็มึน <laughs> นั่นอย่านะ อย่านะ อย่าไปกวนเขานะ เขาอยู่ตะเขานะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ